โลกที่สมบูรณ์แบบสิบมงกุฎเพื่อขึ้นเป็นราชาเรื่องเสริม ถ้ำเซียนดินแดนที่จักรพรรดิเลือกสรรสถานที่แห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสวรรค์ตลอดกาล แทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ยกเว้นน้ำตกสวรรค์อันงดงามที่ไหลจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก ราวกับจะทอดข้ามประวัติศาสตร์แห่งการบำเพ็ญเพียรทั้งหมดณปลายน้ำตกนั้นมีหอคอยจักรพรรดิเก้าชั้นตั้งตระหง่าน หอคอยนั้นสูงเสียดฟ้าแต่ละชั้นดูเหมือนจะบรรจุโลกอันกว้างใหญ่ แต่ยอดสูงสุดกลับว่างเปล่ามีเพียงเสียงขลุ่ยและเสียงหมากรุกตกกระทบพื้นเป็นครั้งคราวเท่านั้น ทุกๆสองสามพันปีจักรพรรดิผู้ไร้เทียมทานสองพระองค์กำลังเล่นหมากรุกอยู่ที่นี่ พี่เต๋าท่านเหม่ออีกแล้วหลายพันปีผ่านไปทันใดนั้นก็มีเสียงพูดขึ้นปรากฏตัวออกมาจากโลกแปลกประหลาดนั่นคือจักรพรรดิผู้มีดวงตาสองข้างกำลังจ้องมองลงไปยังท้องฟ้าอันนิรันดร์ตรงข้ามเขาคือจักรพรรดิในชุดขาวท่าทางไม่เปลี่ยนแปลงแต่แววตาลึกของเขากลับฉายแววแห่งความโหยหาใช่ข้าเผลอใจลอยไปเซียนกล่าวเสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเต๋าที่ดังก้องไปทั่วสวรรค์และโลกทำให้หลักธรรมเต๋ามากมายผสานและสะท้อนอยู่ภายในสร้างเป็นภาพอันงดงามแล้วท่านกำลังโหยหาอะไรอยู่หรือพี่เต๋า สื่ออีถามดวงตาของเขาสงบนิ่งทั้งสองเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีเซียนยังคงเงียบพูด ขลุ่ยหยกโบราณปรากฏขึ้นในมือของเขาผู้มีดวงตาคู่จำได้ขลุ่ยเดียวกันกับที่พบในซากปรักหักพังของเซียนโบราณ ในอดีตเซียนเคยใช้มันเรียกแมลงปราบเทพสังหารปีศาจและอสุรกายมากมาย จนกระทั่งราชาสิบมงกุฎก้าวออกมาอย่างกล้าหาญและแย่งชิงขลุ่ยไป ชายผู้นั้นได้ก้าวข้ามขอบเขตของวิถีแห่งการเสียสละไปนานแล้ว ตอนนั้นหลังจากที่เราคืนดีกันเขาก็คืนขลุ่ยนี้ให้ข้า เซียนกล่าวดวงตาของเขาลึกซึ้งรำลึกถึงอดีตในแง่หนึ่ง เขาและเซี่ยเซิงมีประสบการณ์การเติบโตที่คล้ายคลึงกัน เขาเกิดในตระกูลที่ทรงอำนาจและมีอายุยืนยาวในสวรรค์ชิงเว่ย เขาเชี่ยวชาญวิชานกฟีนิกซ์สวรรค์ตั้งแต่อายุยังน้อยไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงและกวาดล้างไปทั่วยุคสมัยโดยไม่มีใครเทียบได้ จนกระทั่งเขาได้พบกับบุคคลนั้นในซากปรักหักพังโบราณของเซียน ตั้งแต่แรกเห็นเซียนเซิงก็รู้ว่าเขาเป็นศัตรูที่น่าเกรงขาม แต่เขาไม่ยอมเปิดเผยร่างที่แท้จริงแอบเก็บเลือดของวิญญาณนับไม่ถ้วนไว้บำรุงเลี้ยงตนเอง ตลอดเจ็ดหรือแปดชาติภพต่อมาทั้งสองก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ต่างคนต่างอยู่จนกระทั่งชาติภพสุดท้ายเมื่อซากปรักหักพังโบราณของเซียนเปิดออก เขาจึงถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับสียี่ยอเซิงที่น่าประหลาดใจคือ ราชาสิบมงกุฎในเวลานั้นก้าวล้ำหน้าทุกคนไปแล้วเหมือนเขาโกงเลย เซียนกล่าวพร้อมรอยยิ้มพลางรำลึกถึงอดีตต่อไปหลังจากออกจากซากปรักหักพังโบราณแห่งเซียน เขาก็ไม่ได้หายไปจากสายตาใครตรงกันข้ามเขายังคงอยู่ในกลุ่มผู้แข็งแกร่งที่สุด จนกระทั่งเซี่ยเซิงและซือซือต่างพัฒนาระบบของตนเองขึ้นมา สองแนวทางที่อิงตามธรรมชาติของพวกเขาผู้มีดวงตาคู่กล่าวเสริมในตอนนี้ แม้แต่ในมุมมองของจักรพรรดิเซียนเขาก็ยังรู้สึกว่าทั้งสองนั้นฉลาดหลักแหลมอย่างเหลือเชื่อ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาสามารถกวาดล้างไปทั่วทุกยุคทุกสมัยได้ แอดบายพัฟฟิวเจอร์ใช่นั่นแหละคือตอนที่ช่องว่างมันกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เซียนถอนหายใจเบาๆตอนนั้นเขาหมกมุ่นอยู่กับเมล็ดพันธุ์อมตะ แม้ว่าเขาจะได้รับรูปแบบพื้นฐานของจักรวาลในสุสานอมตะแล้วเมล็ดพันธุ์อมตะที่สมบูรณ์แบบไม่ด้อยไปกว่าต้นไม้โลกเขาก็ยังขาดไปอีกหนึ่งก้าว เหตุการณ์หลังจากนั้นก็กระจ่างชัดในดินแดนชายแดนที่รกร้างเขาได้สังหารศัตรูที่ทรงพลังจากอาณาจักรอื่นฆ่าเชื้อพระวงศ์ไปมากมายต่อมาด้วยพลังการฝึกฝนของเขาเขายังสามารถสังหารตระกูลจักรพรรดิหลายตระกูลได้แต่สุดท้ายก็ถูกบดบังรัศมีด้วยความเจิดจรัสของทั้งสองคนนั้นในตอนนี้เซียนและชองนอถงสบตากันทั้งคู่เผยรอยยิ้มที่ขมขื่นคนหนึ่งเทียบได้กับสิบมงกุฎอีกคนเทียบได้กับฉีห้าวอพวกเขาทั้งคู่มีประสบการณ์คล้ายคลึงกันและในแง่หนึ่งเซียนและชองนอถงอาจถือได้ว่าเป็นพันธมิตรของผู้แพ้การแสดงที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นชองนอถงอุทานออกมาดวงตาของเขาลึกล้ำภาพเหตุการณ์มากมายปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ใช่เหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกอย่างแท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เซียนถอนหายใจเมื่อถึงยุคสิ้นสุดของธรรมะเขาและชองนอถงและคนอื่นๆ เข้าสู่แดนอมตะหวังจะหลุดพ้นจากเงามืดของราชาสิบมงกุฎ อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากนั้นอัจฉริยะผู้ไร้เทียมทานนามว่าเซี่ยหมิงก็ปรากฏตัวขึ้น และเมื่อสอบถามก็พบว่าเขาเป็นบุตรชายของเพื่อนเก่าต่อมาเขาก็สงบลง และหลังจากกลายเป็นอมตะเขาก็พบว่าราชาสิบมงกุฎได้ขึ้นเป็นราชาแล้ว ต่อสู้ได้อย่างทัดเทียมกับราชาอมตะแห่งแดนต่างดาวโชค ดีที่ในที่สุดพวกเขาก็ได้เห็นการทำลายล้างของแดนต่างดาว ในเวลานั้นเซียนได้ขึ้นเป็นราชาสังหารบุคคลสำคัญมากมายจากแดนต่างดาว จึงเป็นการแก้แค้นให้กับเก้าสวรรค์สิบโลกและบรรพบุรุษทุกยุคทุกสมัย การต่อสู้ระหว่างราชาสิบมงกุฎกับบรรพบุรุษเต่าทั้งสี่นั้นน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่า ตอนนั้นข้าคิดว่าข้าจะต้องตายที่นี่เซียนกล่าวด้วยรอยยิ้มขมขื่น เขาเพิ่งเลื่อนขั้นเป็นยักษ์ได้ไม่นานและหากไม่ใช่เพราะผู้เชี่ยวชาญที่ไร้เทียมทานมากมายรอบตัวเขาเช่นสามผู้ทรงอำนาจแห่งโลกและเพชฌฆาตเขาคงจะตายไปจริงๆแต่ข้าก็ยังรอดมาได้ชงอถงซื่ออี้ตอบด้วยรอยยิ้มหลังจากนั้นประสบการณ์ของพวกเขาก็มาบรรจบกันบ้างพวกเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นพยานในการดำรงอยู่ของสองสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือศาลเทพและศาลสวรรค์และเริ่มต้นบนเส้นทางของบรรพบุรุษเต๋าปลดปล่อยตัวเองจากรูปแบบตัวอ่อนของจักรวาลของข้าแล้วข้าจะกลายเป็นจักรวาล หลังจากสร้างเส้นทางของตนเองแล้วเซียนจึงได้สัมผัสกับเส้นทางของจักรพรรดิอย่างแท้จริง ต่อมาเขาและจักรพรรดินีไปเคยได้ข้ามทะเลเขตแดนและไปถึงเหนือสวรรค์ ในที่สุดหลังจากเดินทางร่อนเร่มานานนับไม่ถ้วนพวกเขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งจักรพรรดิอมตะ ความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆตลอดเส้นทางนั้นคงมีเพียงผู้ร่วมเดินทางของพวกเขาเท่านั้นที่จะเข้าใจได้อย่างแท้จริง เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เทพอมตะก็ยิ้มออกมาทันทีในท้ายที่สุด เขาไม่ได้คิดถึงเส้นทางที่อยู่เหนือจักรพรรดิอมตะแต่กลับนึกถึงฤดูร้อนในวัยเยาว์ของเขา ในตอนเย็นขณะที่เขากำลังเรียนเสร็จหญิงสาวในชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขาอย่างกระทันหัน พร้อมกับยื่นมืออันบอบบางออกมาอย่างกล้าหาญเรามาอยู่ด้วยกันเถอะ หากเขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้เทพอมตะจะต้องเลือกแตกต่างออกไปอย่างแน่นอน ตกลงเรื่องราวเสริมจักรพรรดิอมตะวัยเด็กของจักรพรรดิอมตะนั้นโดดเดี่ยว เหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ทำลายแดนฝังศพส่งผลให้ไข่นกฟีนิกซ์สวรรค์หายไป หลังจากผ่านไปหลายปีไข่นั้นได้ตกลงมาสู่จักรวาลที่ปกคลุมไปด้วยฟ้าสวรรค์ ชีวิตทั้งชีวิตของข้าคือการค้นหาหนทางกลับในยุคแห่งตำนาน เขาได้มาถึงยุคที่คุ้นเคยแต่แปลกประหลาดนี้เหล่าอสูรทั้งสิบ เหล่าราชาสวรรค์แดนฝังศพทุกสิ่งที่เขารู้จักได้กลายเป็นตำนาน และทุกสิ่งที่เขาเคยทำก็จะกลายเป็นตำนานใหม่ดังนั้น เรื่องราวของจักรพรรดิแห่งจักรพรรดิทั้งหลายจึงเริ่มต้นขึ้น จากคุนหลุนไปจนถึงราชสำนักสวรรค์ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด จักรพรรดิอมตะก็ได้รับการปฏิบัติอย่างดีเพราะลูกหลานของคุนหลุนส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของสัตว์ร้าย และยังมีตระกูลนกฟีนิกซ์อยู่ท่ามกลางพวกเขาความสัมพันธ์ของเขากับตระกูลนั้นจึงไม่เลวร้ายนักส่วนราชสำนักสวรรค์นั้นจักรพรรดิอาจจะมองทะลุร่างกายของเขาได้แล้วนกฟีนิกซ์สวรรค์สายเลือดบริสุทธิ์อย่างไรก็ตามในเวลานั้นพระมหากรุณาธิคุณของจักรพรรดินั้นยิ่งใหญ่มากทรงยอมรับเขาได้เพราะจักรพรรดิได้บำเพ็ญเพียรมาสองชาติภพเป้าหมายของพระองค์คือการเป็นอมตะไปให้ถึงมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ร่างกายที่แข็งแกร่งนั้นสำคัญอะไรเล่า เขาเป็นเพียงผู้ใต้บังคับบัญชาของพระองค์เท่านั้นแต่ในที่สุด จักรพรรดิก็หยิ่งผยองเกินไปชายหนุ่มผู้นี้ที่พระองค์มองว่าเป็นเพียงผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้พระองค์ต้องจ่ายราคาอย่างหนักทุกครั้งที่ข้านึกถึงวันนั้น ข้าก็รู้สึกปีติยินดีจักรพรรดิอมตะทรงรำลึกพระองค์ถึงกับเขียนเรื่องนี้ลงในอัตชีวประวัติ ทำให้ลูกหลานมากมายชื่นชมพระองค์แต่สิ่งนี้ก็ทำให้เหล่าผู้ติดตามของจักรพรรดิไม่พอใจเช่นกันแน่นอนว่าตอนนี้ทั้งสองต่างก็อยู่ในระดับสูงสุดของอาณาจักรบรรพบุรุษแห่งเต๋าแล้วและไม่มีใครสามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้ยังไม่นับว่ามีจักรพรรดิอมตะอีกมากมายมีผู้บำเพ็ญเพียรหลายคนและแม้กระทั่งสามผู้ที่เหนือกว่าผู้บำเพ็ญเพียรดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถต่อสู้กันได้อีกต่อไปในเมื่อเย่เฮยปล่อยวางไปแล้วจะมีอะไรให้เขาและจักรพรรดิยึดติดอีกเล่า ฮิฮิเมื่อนึกถึงเรื่องนี้จักรพรรดิอมตะก็หัวเราะเบา ไม้ยมกถูกต้องแล้วในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่จักรพรรดิจะขึ้นสู่ความเป็นอมตะ เขากลับทรยศจักรพรรดิขโมยระฆังอมตะคุนหลุนที่จักรพรรดิอุตส่าห์ไขว่คว้ามาได้ แล้วลอบโจมตีจักรพรรดิอย่างดุเดือดต่อมาชายชราคนนั้นก็หลบซ่อนตัว และคิดว่าจักรพรรดิสิ้นพระชนม์ไปแล้วจริงๆหลังจากสงครามศักดิ์สิทธิ์นั้น จักรพรรดิอมตะก็ทรงเงียบไปนานนับหมื่นปีเมื่อเหล่าเซียนและเขตหวงห้ามต่างๆคิดว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้วพระองค์ก็ทรงพิสูจน์วิถีของตนอย่างเด็ดขาด นำมาซึ่งยุคใหม่ยุคดึกดำบรรพ์และประกาศตนเป็นจักรพรรดิ พระองค์จึงเป็นที่รู้จักในนามจักรพรรดิอมตะในเมื่อชายผู้นี้ผิดปกติเกินไป เขาไม่ตายแม้ในยุคแห่งความวุ่นวายในช่วงท้ายของตำนาน และยังยืนหยัดอยู่ได้ตลอดช่วงยุคดึกดำบรรพ์และยุคแห่งความว่างเปล่า สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับฉายาว่าอมตะ at by Future น่าเสียดายที่ตอนนั้นข้าเลือกเส้นทางผิดมิเช่นนั้นข้าคงได้เป็นอมตะในยุคดึกดำบรรพ์ไปแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้อันไดอิงก็รู้สึกเสียใจหากย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะละทิ้งวิธีนิพพานและหยุดดูดซับเลือดของจักรพรรดิอย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าเขาใจดีแต่เป็นวิธีนั้นช้าเกินไปและเนื่องจากความแตกต่างของระบบจักรพรรดิ มันจึงมีปัญหามากมายนี่คือเหตุผลหลักที่เขาได้เป็นอมตะในยุคหลังความรกร้าง สำหรับจักรพรรดิแต่ละองค์ที่เขากลืนกินเขาต้องใช้เวลาหลายปีในการจัดการกับกฎของจักรพรรดิ ข้อแรกและข้อที่สองค่อนข้างง่ายแต่เมื่อจำนวนเพิ่มขึ้นความยากก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยตอนนี้เขาเพิ่งตระหนักว่าเขาเลือกเส้นทางผิดแต่ก็ไม่มีทางหวนกลับเขาทำได้เพียงเดินหน้าต่อไปตามเส้นทางนี้จนกว่าจะตายโชคดีที่เขาไม่ได้ตายจริงๆในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเย่เฮยเขาได้เห็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาเคยพบในวัยเด็กอีกครั้งแล้วในพริบตาเดียวจักรพรรดิอมตะและจักรพรรดิก็มาถึงดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลได้เป็นจักรพรรดิได้เป็นจักรพรรดิ จักรพรรดิอมตะถอนหายใจเบาๆพลางคลิกไปที่หน้าสุดท้ายของอัตชีวประวัติของตน ซึ่งว่างเปล่าเขายังไม่ได้เขียนหน้านี้เลยเดิมที่ตั้งใจจะเขียนเกี่ยวกับการขึ้นครองบัลลังก์ แต่หลังจากต่อสู้มานับไม่ถ้วนยุคสมัยเขาก็ยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ จึงตัดสินใจไม่เขียนข้าจะเขียนเกี่ยวกับรักแรกของข้า เขากล่าวอย่างรวดเร็วพร้อมกับเขียนเรื่องราวโบราณลงบนหน้ากระดาษนั้น จักรพรรดินีอมตะไม่น่าจะเป็นรักแท้ของเขาการรวมกันของพวกเขานั้นเป็นเพียงเพราะสายเลือดเท่านั้น นางมีสายเลือดฟีนิกซ์ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นควรจะกล่าวด้วยว่าจักรพรรดินีอมตะนั้นอยู่ในยุคเดียวกับหนิงเฟยในขณะที่จักรพรรดิอมตะนั้นแก่กว่าหนิงเฟยถึง เก้าพัน ปีจักรพรรดินีอมตะเป็นพระมารดาของเจ้าชายฟีนิกซ์สวรรค์ซึ่งเกิดในยุคเทพนิยายเช่นกันหลังจากเขียนไปหลายล้านคำจักรพรรดิอมตะก็หยิบปากกาขึ้นมาอีกครั้งเขาเดินไปที่หน้าต่างที่ซึ่งเทพธิดาผมดำปรากฏตัวขึ้นยิ้มแย้มดวงตาสดใสเปี่ยมด้วยความรักอะไรนะในที่สุดท่านก็เขียนหน้าสุดท้ายเสร็จแล้วเหรอ จักรพรรดิอมตะยิ้มใช่ในที่สุดข้าก็เขียนอัตชีวประวัติของข้าเสร็จแล้วทันทีที่คำพูดของเขาจบลงแสงจักรพรรดิอันไม่มีที่สิ้นสุดก็พลุ่งพล่านออกมาจากร่างกายของเขาผลไม้เต๋าอันสูงสุดที่เขาแสวงหามานานนับล้านปีในที่สุดก็บรรลุถึงอาณาจักรเต๋าของจักรพรรดิที่เขาและจักรพรรดิผู้ทรงคุณวุฒิใฝ่ฝันบูมในชั่วพริบตาลมกระโชกแรงก็พัดพาหน้าสุดท้ายของพงศาวดารจักรพรรดิปลิวไปเมื่อหนังสือจักรพรรดิปิดลงข้อความบรรทัดหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนบนหน้าปกปฏิทินของจักรพรรดิคงอยู่ตลอดไปในยุคแห่งการปกคลุมท้องฟ้า